ไอ้ เจดีย์ตัวนั้นน่ะ แต่ปกติแบบนี้ ยังไม่เคยมาสักทีหนึ่งเอ้ยมาเว้ยมาเอาหมอนนี่ <laughs> มาครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้ร่ำรวยแบบนี้นี่แหละถึง เห็นน้ำจิตน้ำใจของพวกเราชาวพุทธอย่างแท้จริง อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตามเนี่ย ความเป็นชาวพุทธของเราเนี่ยมันซึมซับหลักธรรมที่พระเจ้าได้ทรง ชี้แนะบอกกล่าวสั่งสอนไว้ คือหลักสำคัญในเบื้องต้น ของการอยู่ร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ น้ำจิตน้ำใจที่แสดงออกมาถึงการแบ่งปันกันคือการสละการเจือจางการเผื่อแผ่กัน ก็คือการให้ทาน ในวันนี้แหละพวกเราออกมาสละออกมาในทุนทรัพย์ของเราสละอาหารการบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง มารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็ทุกคนที่เข้ามาก็ได้รับความอิ่มหนำสำราญได้รับความอบอุ่นต่างๆทั้งหลายจากแต่ละท่านแต่ละคนก็ล้วนแต่มาด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจกันแบ่งปันกันมา ทั้งที่จริงๆแล้วพระเณรก็ไม่ได้กี่องค์หรอกแต่มันอาหารก็ไม่ได้กี่จานกี่ถาดมันก็ทั่วถึงท้องมันทุกองค์แล้วแต่นี่มันไหลหลวงก็เพราะพวกเราไม่ได้มองเห็นแต่ว่าปากท้องของพระเณร แต่เราก็เห็นว่าทุกคนที่เข้ามาในวัดก็ล้วนแต่เอาปากเอาท้องเข้ามาด้วยกันทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นเมื่อต่างท่านต่างคนที่เอาเข้ามาก็เพื่อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงกัน อันนี้เป็นการแสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจของพวกเราชาวพุทธถ้ามีอย่างนี้อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความร่มเย็นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงให้ความสำคัญในเรื่องทานเป็นเบื้องต้น เพราะเราจะต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันให้มีความอบอุ่นมีความสุขมีความเบิกบานไปซะก่อน การที่เราจะไปหาความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม มันก็ต้องได้รับการปูพื้นฐานไว้ซะก่อน ถ้าหากไม่ได้รับการปูพื้นฐานการอยู่ร่วมกันจะมากน้อยขนาดไหนก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความเอารัดเอาเปรียบ พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีแต่ความระแวงว่าเขาจะมาเอาเปรียบเราอย่างนั้นเขาจะมาคดโกงเราอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อมีแต่ความระแวงจิตใจมีแต่ความขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะไปหาประพฤติปฏิบัติธรรมหาความเจริญก้าวหน้าในธรรมะมันจะได้อย่างไรล่ะเพราะจิตใจมีแต่อารมณ์เรื่องราวก่อกวนด้วยความกังวลอยู่ตลอดเวลามันก็ไปหาความเจริญก้าวหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสำคัญมันก็อยู่ที่พื้นฐานเนี่ยซะก่อนเหมือนกับพวกเราชาวนาทั้งหลายนี่แหละ เราจริงอยู่ว่าเราจะได้กินข้าวเนี่ยก็เพราะเราไปปักดำต้นกล้าลงไป จนกระทั่งต้นกล้ามันเติบใหญ่ขึ้นมามันแตกดอกออกรวงเป็นเมล็ดข้าวมาเป็นผลตอบแทน แต่ถ้าเรา ไปให้ความสำคัญอยู่ที่การปักดำโดยไม่ปูพื้นฐานของดินซะก่อน ดินนั้นเนี่ยดินผืนนาก็มีแต่ความแข็งกระด้างรกรุงรังไปด้วยวัชพืช แล้วเราจะไปปักดำให้มันเจริญงอกงามขึ้นมาได้อย่างไร มันย่อมเป็นไปไม่ได้หรอก มันเสียข้าวปลูกเปล่าๆซ้ำ เพราะฉะนั้นชาวนาที่ฉลาดเขาก็ต้องปูพื้นฐานของผืนดินซะก่อนด้วยการไถ ให้ดินนั้นมันมีความอ่อนนุ่ม แล้วก็คาดเอาเก็บเอาวัชพืชที่รกรุงรังอยู่ บนผืนนานั้น ให้มันออกไปหมดสิ้นซะก่อน พอผืนนามีความอ่อนนุ่มสะอาดสะอ้านปราศจากวัชพืชแล้วชาวนาปักดำลงไป ต้นกล้านั้นก็เจริญงอกงามจนกระทั่งถึงที่สุดก็คือแตกดอกออกรวงมาเป็นเมล็ดข้าวตอบแทนให้แก่ชาวนาได้มากมายก่ายกอง พวกเราก็เช่นกัน พวกเราการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือการดำเนินชีวิตในทางโลกก็ตาม เราก็ปรารถนาความเจริญ ทางธรรมปรารถนาความเจริญในทางโลก เพราะฉะนั้นความเจริญทั้งหลายเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ ก็ไม่ใช่เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมมาหลับตาพุทโธพุทโธอยู่เท่านั้น หรือไปกับในการประกอบกิจการงานอาชีพของเราเท่านั้น แต่เรามองข้ามพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันซะก่อน เราก็ต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันซะก่อน เช่นชาววัดเราก็ต้องปูพื้นฐานให้ชาววัดอยู่ร่วมกันมีความสุขความอบอุ่นความร่มเย็นในการอยู่ร่วมกันมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่สงเคราะห์ต่อกัน ในครอบครัวเราก็ต้องปูพื้นฐานให้ในครอบครัวให้มีความสุขให้มีความอบอุ่นมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันซะก่อน ถ้าเราปูพื้นฐานได้อย่างนี้แล้ว ชาววัดเราจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาอบรมจิตอบรมใจด้วยการภาวนาเอาพุทโธเข้ามาเป็นหลักยึดภายในจิตในใจของเรา เราก็ไม่มีอารมณ์เรื่องราว ในความระแวงต่อกันในการอยู่ร่วมกันที่เข้ามาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรา การมานั่งหลับตาภาวนามันก็ภาวนาได้อย่างสบายอกสบายใจ ผลที่สุดมันก็มีแต่ความราบรื่นมีแต่ความสะดวกสบายในการภาวนามันก็นำความเจริญในธรรมเข้ามาสู่ชีวิตในสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา แม้ทางโลกเราปูพื้นฐานให้ครอบครัวของเรามีความสุขความอบอุ่นความร่มเย็นมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน เมื่อครอบครัวมีความสุขความอบอุ่นเราก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะไปทำงานประกอบกิจการงานอาชีพขวนขวายแสวงหาทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์เข้ามา สู่ครอบครัวผลที่สุดครอบครัวนั้นก็เป็นครอบครัวที่มั่งคั่งเป็นครอบครัวที่มั่นคงเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งสืบต่อไปถึงวงตระกูลได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในการขวนขวายแสวงหาความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมก็ตามหลักสำคัญก็อย่ามองข้ามพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน เราต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันให้มีความสมบูรณ์ขึ้นมาดังเช่นในวันนี้ที่พวกเรามาสัมผัสมาพบมาเห็นอย่างนี้แหละคือเราปูพื้นฐาน ของความมีน้ำจิตน้ำใจกันแบ่งปันกันไปเอื้อเฟื้อเจือจานสงเคราะห์กันไปอบอุ่นหนาแน่นมาใครมีมากก็ออกมามากใครมีน้อยก็ออกมาน้อย แบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงปากท้องกันทุกคนทุกคนมาก็มาด้วยความศรัทธามาด้วยน้ำจิตน้ำใจเพราะฉะนั้นการแบ่งปันกันไปมันก็ไม่สามารถที่แบ่งปันให้ทั่วถึง ให้เสมอกันได้เพราะว่าสภาพของแต่ละท่านแต่ละคนมีฐานะที่แตกต่างกันมีความพร้อมที่แตกต่างกัน คนที่มีความพร้อมมากเนี่ย มีฐานะมากเราก็แบ่งปันออกมามากคนที่มีฐานะน้อยหรือมีความพร้อมน้อยเราก็แบ่งปันออกมาน้อย แต่รวมความแล้วก็คือความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันนั่นแหละเพื่อเจือปันเผื่อแผ่แบ่งปันไปให้ทั่วถึง พอเป็นอย่างนี้แล้วทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในหมู่ในคณะของพวกเราเองเขาก็มีความอบอุ่นมีความร่มเย็น มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมีความรักมีความสนิทสนมกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเพราะที่สุด ความพร้อมเพรียงกันอย่างนี้เกิดขึ้นมาในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเรา เรามีความสบายอกสบายใจในการอยู่ร่วมกันเราจะมานั่งปฏิบัติธรรมอย่างไรมาศึกษาธรรมะอย่างไรก็ตามเราก็ศึกษาได้ด้วยความสบายอกสบายใจแล้วเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติมันก็ปฏิบัติได้ด้วยความสบายอกสบายใจผลที่สุดการปฏิบัติธรรมของเราก็มีความเจริญก้าวหน้าเป็นที่พึ่งในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตการเกิดขึ้นมาของพวกเราเนี่ยเราล้วนแต่ต้องการที่พึ่งเพราะถ้าหากชีวิตใดก็ตามไม่มีที่พึ่งแล้วชีวิตนั้นเปล่าเปลี่ยวที่สุดชีวิตนั้นเร่ร่อนที่สุดชีวิตนั้นหงอยเหงาที่สุดชีวิตนั้นทุกข์ที่สุดนับตั้งแต่ร่างกายของเราออกมาร่างกายของเรามาเราได้เกิดเราเกิดนับตั้งแต่วันเกิดขึ้นมาเรามีร่างกายมาร่างกายก็ต้องการที่พึ่งเพราะมันมีเฉพาะร่างกายอย่างเดียวร่างกายมันทนอยู่ไม่ได้ร่างกายก็ต้องมีอาหารการบริโภคมีวัตถุสิ่งของต่างๆเป็นที่พึ่งเป็นหลักประกันในความเป็นอยู่ของร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรากันในการขวนขวายแสวงหามาเพื่อร่างกายของพวกเรานั้นก็เป็นความถูกต้องที่พวกเราขวนขวายแสวงหามาด้วยความขยันหมั่นเพียรเพราะถ้าเราขวนขวายแสวงหามาได้แล้วเรามีแล้วเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงเราก็มีหลักประกันในชีวิตของเราเองว่าเราจะดำเนินชีวิตไปอีกยาวนานขนาดไหนก็ตามเราจะมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายเป็นหลักประกันในการอยู่ดำรงชีวิตของพวกเราเราจะไม่อดอยากขาดเขินขาดแคลนเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วร่างกายของเราก็ได้รับความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตในความเป็นอยู่ของพวกเราส่วนจิตใจเราก็ต้องมีที่พึ่งอีกเช่นกันแหละ แต่วัตถุสิ่งของภายนอกมันเป็นที่พึ่งของร่างกายได้มันไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้แก่จิตแก่ใจได้แต่จิตใจของเราจะมีสิ่งที่มาเป็นที่พึ่งของจิตใจได้อย่างแท้จริงก็คือบุญ บุญนั้นก็เกิดขึ้นมาจากการกระทำคุณงามความดีต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะทำทางกายทางวาจาทางใจเมื่อเป็นความดีแล้วความดีนั้นก็รวมเข้ามาเป็นบุญบุญนั้นก็จะมีจิตใจเนี่ยเป็นที่รองรับเพราะนั้นจิตใจดวงใดที่มีบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจิตใจดวงนั้นมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสเราจะอยู่ในสภาพฐานะอย่างไรก็ตามจิตใจก็มีความเบิกบานมีความผ่องใสเพราะนั้นชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่าอย่างแท้จริงนั้นมันอยู่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่มีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสุขได้อย่างแท้จริงถ้าจิตใจมีความสุขแล้วแม้ภายนอกจะขาดเขินบ้างก็ตามหรือจะมีมากก็ตามเถอะมันก็ไม่ เป็นวุ่นวายกับภายนอก เพราะภายนอกเป็นเพียงของชั่วคราวแต่สิ่งที่จะเป็นถาวรที่สุดก็คือภายในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้นจิตใจดวงใดก็ตามถ้ามีบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจิตใจดวงนั้นมีแต่ความสุขความเบิกบานอย่างแน่นอนแต่บุญนี้ก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการกระทำบำเพ็ญด้วยตัวของเราเองมันแตกต่างจากวัตถุภายนอกเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งต่างๆทั้งหลายเขาหยิบยื่นให้แก่กันได้พ่อแม่เอาให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานเอาให้พ่อแม่ได้เพื่อนมิตรสหายเอาให้แก่กันได้นั่นแหละคือสิ่งของภายนอกแต่บุญนี้ไม่สามารถเอาให้แก่กันได้มันต้องเกิดขึ้นมาจากอัตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนคือการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวของเราเองเปรียบประดุจเหมือนความอิ่มความอิ่มไม่มีใครสามารถหยิบยื่นให้แก่กันได้มันต้องเกิดขึ้นมาจากการกินด้วยตัวของเราเองถ้าการกินด้วยตัวของเราเองแล้ว พอถึงจุดหมายปลายทางคือความอิ่มแม้ไม่มีใครมาบอกกล่าวสั่งสอนแนะนำบอกกล่าวว่าความอิ่มมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่เมื่อเราสัมผัสด้วยตัวเราเองแล้วมันไม่มีใครสงสัยในความอิ่มของเราเองนั่นแหละในหลักธรรมท่านจึงกล่าวว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็เช่นกันจะเป็นอย่างนี้ ทุกขั้นทุกตอนในการประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อเราสัมผัสผลแล้วมันเปรียบประดุจดังอิ่มเราจะไม่สงสัยในผลนั้นเลยถ้าเราสงสัยในผลนั้นแสดงว่าผลนั้นยังไม่ถูกต้องถ้าผลที่ถูกต้องแล้วผลที่ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วไม่มีใครสงสัยอีกเลยเปรียบประดุจเหมือนความอิ่มนั่นแหละเราตั้งแต่เกิดมาแล้วเรารับประทานอาหารอิ่มแล้วแม้พ่อแม่ไม่เคยบอกลักษณะถึงความอิ่มเลยแต่เราผู้รับประทานเราก็ไม่สงสัยในความอิ่มของพวกเรานั่นแหละคำว่าสันทิฏฐิโกธรรมของพระพุทธเจ้าก็เช่นกันเช่นว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมไปถ้าจิตไปสัมผัสกับความสงบเราก็ไม่สงสัยในความสงบของเราเมื่อเราพิจารณาธรรมจนกระทั่งรู้แจ้งเราก็ไม่สงสัยในความรู้แจ้งของเราถ้าหากเรายังสงสัยในความสงบของเราอันนั้นยังไม่ใช่ความสงบอย่างแท้จริงถ้าหากเราสงสัยความรู้แจ้งของเราความรู้แจ้งนั้นยังไม่ใช่ความรู้แจ้งที่แท้จริงถ้าเป็นความสงบที่แท้จริงหรือความรู้แจ้งที่แท้จริงแล้วเราต้องไม่สงสัยในความสงบหรือความรู้แจ้งอันนั้นนั่นจึงเป็นความสงบหรือความรู้แจ้งใน ในตามหลักธรรมเพราะคำว่าสันทิฏฐิโกนี้มันต้องสัมผัสได้อย่างชัดเจนด้วยตัวของเราเองจนหายสงสัยด้วยตัวของเราเองนั้นจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่แท้จริงเพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนถ้าหากเรายึดแนวทางแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้และครูบาอาจารย์ได้นำมาประพฤติปฏิบัติได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเรามากมายไก่กองจนกระทั่งมาประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้เห็นได้สัมผัสด้วยตาได้ยินด้วยหูของเราเราก็น้อมนำเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติเมื่อเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วเชื่อเถอะว่าธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติไม่มีคำว่าโมฆะ ที่ปฏิบัติแล้วไม่ได้ผลไม่ได้อะไรเลยนั่นย่อมเป็นไปไม่ได้เปรียบประดุจเหมือนพวกเรารับประทานอาหารถ้าเราลงมือรับประทานอาหารแล้วไม่ได้อะไรเลยนั่นเป็นไปไม่ได้หรอกแม้กระทั่งว่าการรับประทานอาหารของเราจะไม่ถึงกับอิ่มยังไม่สามารถไประงับดับความหิวกระหายได้แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้รับความอร่อยจากอาหารหรือได้รับความชุ่มฉ่ำจากอาหารแล้วแต่ถ้าเรารับประทานอาหารไม่หยุดไม่หย่อนไม่วางแล้วเราก็สามารถรับประทานไปถึงปลายทางคือความอิ่มได้นั่นเองธรรมที่เรามาประพฤติปฏิบัติก็เช่นกันแม้ในขณะนี้พวกเรายังไม่สามารถมาประพฤติปฏิบัติธรรมอบรมจิตอบรมใจจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานก็ตามแต่อย่างน้อยๆมันก็มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราเองแล้วจิตใจดวงใดก็ตามถ้ามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจะอยู่ในสภาพฐานะอย่างไรก็ตามจะมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสตรงกันข้ามถ้าจิตใจไม่มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมีแต่เรื่องของกิเลสหล่อเลี้ยงไว้ครอบงำไว้แล้วมันมีแต่ความเร่าร้อนทุรนทุรายเดือดร้อนเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาก็เราลองมาพิจารณาดูว่าขณะที่ความโกรธมันครอบงำจิตใจของเราเรามีความสุขไหมกับความโกรธนั้น มันหาความสุขไม่ได้หรอกมันมีแต่ความทุรนทุรายมีแต่ความขุ่นมัวมีแต่ความ ร้อนอกร้อนใจแผ่เผาอยู่ภายในจิตในใจนั่นแหละเรื่องของกิเลสมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ว่ากิเลสตัวใดทั้งนั้นแหละมันไม่เคยให้ความสุขต่อสัตว์โลกหรอกมันมีแต่สร้างความเดือดร้อนสร้างความขุ่นมัวและสร้างความทุรนทุรายให้เกิดขึ้นแก่จิตใจดวงนั้นไม่ได้แตกต่างจากถูกไฟเผาลนอยู่ภายในจิตในใจหรอกมีแต่ความเร่าร้อนทั้งที่ภายนอกหนาวเย็นขนาดไหนแต่จิตใจก็เร่าร้อนถ้ากิเลสมันแผดเผาอยู่แล้ว แต่ตรงกันข้ามกับธรรมะ ธรรมะถ้าหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจแล้วมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสมีแต่ความสบายอกสบายใจชนิดที่เราไม่เคยได้รับจากทางโลกเลยทางโลกแม้เราปรารถนาความสุขเราไปขวนขวายดิ้นรนแสวงหามามากมายไก่กองซึ่งด้านวัตถุอะไรต่ออะไรก็ตามที่เราคาดหมายว่าฉันต้องการอย่างนั้นฉันอยากได้อย่างนั้นฉันอยากเป็นอย่างนั้นอะไรต่ออะไรมาเราก็ดิ้นรนขวนขวายแสวงหามาได้มากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามแต่เชื่อเถอะ ว่าจะมาเปรียบเทียบกับการได้มาจากเช่นเดียวกับการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่มีเลย เพราะการได้มาทางโลกนั้นมันไม่มีที่จะได้มาแล้วสบายอกสบายใจจนอิ่มเอิบเบิกบานผ่องใสภายในจิตในใจ มันไม่มี มันมีแต่เพิ่มภาระมากขึ้น ภาระมากขึ้น นับวันภาระมากขึ้น ความพรุงพลังยุ่งเหยิงวุ่นวายมากขึ้น ปัญหามากขึ้นนี่แหละเรื่องของโลก ถ้าเป็นเรื่องของโลกอย่างเดียวแล้วมันมีอย่างนั้น มีทั้งนั้นแหละ มีแต่ภาระ มีแต่เพิ่มแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการ เพิ่มภาระมากขึ้น เพิ่มความยุ่งเหยิงวุ่นวายมากขึ้น เพิ่มปัญหามากขึ้น แล้วร่างกายถ้าธาตุขันธ์ร่างกายมันแก่เฒ่าลงไป แก่เฒ่าลงไป จนถึงวันสุดท้ายปลายแดงแห่งชีวิตคือตายการล้มหายตายจาก วันนั้นจะเป็นวันสูญเปล่าที่สุด แบมือเปล่า ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระสักชิ้นหนึ่ง สิ่งที่พวกเราอยากได้อยากมีดิ้นรนขวนขวายแสวงหามาด้วยความทุกข์ความยากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว เราก็วางคืนเจ้าของเขาหมด คือโลกอันนี้นั่นแหละ นั่น ของทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดกับอยู่ มันเกิดกับโลก มันก็อยู่กับโลกนี่แหละ ไม่มีใครจะไปแบกหามมาได้หรอก มันมีแต่ว่าใครเกิดขึ้นมาก็มาลูบลูบคลำคลำเกี่ยวข้องอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็จากเข้าไปจากเข้าไป เท่านั้นแหละ มันไม่มีใครแบกหามไปด้วยได้ ถ้าใครมาเกี่ยวข้องแล้วแบกหามโลกนี้ไปได้ ทุกวันนี้ก็คงจะไม่มีให้พวกเรา เรายืนให้พวกเราใช้ให้พวกเรากินอย่างทุกวันนี้หรอก เพราะคนที่เขาแต่คนก่อนเราก็แบกหามไปหมดแล้ว แต่นี่มันไม่มีใครสามารถแบกหามไปได้สักคนหนึ่ง ต่างคนต่างมาลูบคลำอยู่ช่วงระยะหนึ่งแล้วก็จากไปจากไป เรามาถามดูเงินในกระเป๋าเราทุกวันนี้เนี่ย มัน คนที่เขามาประกาศว่าของกูของกูมามากมายไก่กองขนาดไหน ก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยนะ ทุกวันนี้เราประกาศว่าของกูของกูเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเราคนอื่นก็จะมายึดเอาประกาศว่าของกูของกูแทนพวกเราต่อไป นั่นแหละเรื่องของโลกมันเป็นอย่างนั้น แต่เรื่องของธรรมแล้วถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหน มันเป็นสมบัติของเราได้อย่างแท้จริง เพราะมันเป็นสมบัติภายในจิตในใจ ใจดวงนี้ไม่แตกไม่ดับ เมื่อใจดวงนี้อยู่มันก็อยู่ด้วยไปมันก็ไปด้วยไปแนบสนิทอยู่กับจิตกับใจอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้แหละพวกเราอย่าพากันมองข้าม อย่าพากันมองข้ามจิตใจ ให้ความสำคัญภายในจิตในใจแล้วก็หา แล้วก็แบ่งปันเวลาขึ้นมา แบ่งปันสิ่งต่างๆทั้งหลายขึ้นมา ให้มาเป็นอุปกรณ์หรือมาเป็นเครื่องมือในการที่จะอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ให้มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราให้ความสำคัญต่อจิตต่อใจแล้ว แล้วพยายามขวนขวายหาหนทางในการอบรมจิตอบรมใจของเราให้จิตใจดวงนี้เป็นจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว ชีวิตของพวกเราอยู่ที่ไหนก็อยู่เถอะ มันจะมีแต่ความสุขความเบิกบานความผ่องใสนี่แหละการเกิดขึ้นมาของเรา จะเป็นแก่นสารสาระที่สุดเราจะภูมิใจในการเกิดขึ้นมาของพวกเรา เพราะการเกิดขึ้นมาของพวกเรานี้ เราได้เอาความเกิดของเรานี้ เอาธาตุขันธ์ร่างกายของเรานี้ มาพัฒนามาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาจิตใจของเรา จนกระทั่งเจริญขึ้นมาเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรม นั่นแหละจึงเป็นบุคคลที่มีคุณค่าที่สุดนะดังเช่นพระพุทธเจ้าของพวกเรา ดังเช่นพระสงฆ์สาวกอรหันต์ผู้เป็นสรณะของพวกเรา นั่นแหละท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นบุคคลผู้ทรงคุณค่าต่อโลก เพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ สมบูรณ์ด้วยอรรถด้วยธรรม ถ้าพวกเรามามุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็มีโอกาสที่จะเป็นบุคคลผู้สมบูรณ์ในธรรมทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ เพราะว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาด หรือไม่ได้ทรงวางไว้ให้ท่านใดท่านหนึ่งมาผูกขาด แต่ทรงวางไว้ให้เป็นสมบัติของนักปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคน ถ้าพวกเราพร้อมต่อการประพฤติปฏิบัติแล้ว แล้วก็มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทไม่นอนใจแล้ว เชื่อแต่ว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะรวมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเป็นผลแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เกิดขึ้นแก่พวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแก่พวกเราทุกท่านทุกคน ก็ขอให้พวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ